นะครับก็วันนี้นะครับได้เกียรติมากๆจากพี่แจ็คสระบุรีนะครับส่งชอล์กมาให้ผมทดลองใช้นะครับก็เป็นชอล์กยี่ห้อ Immortal Q นะครับซึ่ง ตอนนี้ตัวนี้นะครับเป็นกระแสอยู่ในกลุ่มมากๆเลยนะครับคนตามหานะครับคนอยากลองใช้กันเยอะมากๆนะครับก็มีโอกาสนะครับได้เอามาลองใช้เลยนะครับ ผมเตรียมไม้ไว้ทั้งหมดสามไม้นะครับสามไม้นี้ผมติดคนละหัวกันหมดนะครับเพราะว่าอยากได้ลอง feel หลายๆแบบดูนะครับแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าชอล์กเนี่ยมันติดกับหัวตัวไหนได้ดีขนาดไหนนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับว่าชอล์กตัวนี้ นะครับกับไม้ทั้งสามตัวนี้นะครับฝนแล้วจะแทงได้กี่รอบนะครับและจะเลอะผ้ามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ มันจับขาวได้ดีขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับก็อันนี้นะครับผมจะเอาลูกทั้งหมดเลยนะ ตั้งเรียงไว้อย่างนี้นะครับแล้วฝนนะครับฝนชอล์กให้มันแน่นๆไปเลยนะ โอ้แต่สีสวย <laughs> นะครับ อ่าเอาให้มันแน่นๆไปเลยทีเดียวนะครับแล้วตั้งชอล์กไว้ตรงนี้เลยอ่ะ แทงไปเลยนะครับเรามาดูกันว่าแทงได้ทั้งหมดกี่ที หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดครับ สิบสองครับ สิบสามครับ สิบสี่ครับ สิบห้าครับ สิบหกครับ สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับ สิบเก้าครับ ยี่สิบครับ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับ ตอนนี้แท่งไปยี่สิบเอ็ดลูกแล้วนะครับ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสี่ครับ ด้ามแรกนะครับ เทสไปได้ยี่สิบสี่ลูกนะครับ มาอันนี้มาด้ามที่สองนะครับ อันแรกจะเป็นหัวที่ผมลองทำดูนะครับ อันนี้จะเป็น The Sun Tournament นะครับ ฝนให้แน่นๆไปเลยนะ เหมือนเดิม อันแรกได้ยี่สิบสี่นะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดครับ สิบสองครับ สิบสามครับ สิบสี่ครับ สิบห้าครับ สิบหกครับ สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับ ขออนุญาตเอาลูกขึ้นก่อนนะครับ สิบเก้าครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบหกครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบเก้าครับ สามสิบครับ ได้ทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับ ทีนี้เรามาด้านที่สามกันนะครับ ด้านที่สามอันนี้ก็จะเป็นกวางนอกนะครับ ตัวเอลมาเตอร์นะครับห้าหัว ฝนให้มันแน่นๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ยี่สิบสี่ลูกสามสิบลูกนะครับอ่ะทีนี้มาลองกวางนอกกัน หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ ขออนุญาตเอาลูกขึ้นนะครับ สิบเอ็ดครับ สิบสองครับ สิบสามครับ สิบสี่ครับ สิบห้าครับ สิบหกครับ สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับ เกี่ยวมันหลุดนะเมื่อกี้ สิบเก้าครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบหกครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบเก้าครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ครั้งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสามหัวสามไม้นะครับยี่สิบหก สามสิบ สามสิบสี่นะครับงั้นผมเฉลี่ยให้เลยแล้วกันนะว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ครั้งนะครับแต่โดยปกติแล้วมันคงไม่มีใครที่ จะมาฝนหนึ่งทีนะครับฝนแน่นๆหนึ่งทีแล้วไปแทงสักยี่สิบครั้งไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับประมาณห้าครั้งเจ็ดครั้งก็ฝนหรือบางคนฝนไม้ต่อไม้เลยก็มีนะครับหรืออาจจะแบบสามครั้งสองสามครั้งฝนนะครับซึ่ง โอ้โห มันได้ขนาดนี้ก็ผมสำหรับผมถือว่าแจ๋วเลยนะครับกับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยไม่สูงมากขนาดนั้นนะครับไม่ได้สูงเท่ากับทอม วี สิบ อ่าไม่ได้สูงปี๊ดนะครับสูงกว่า Tangle Pro ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยใช้ชอล์กมาเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ วี สิบ อ่า Tangle Pro Master อันเนี้ยตอนนี้หลักๆที่ผมใช้อยู่คือใช้สามตัวนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้ Immortal Q ตัวนี้อันเนี้ยสำหรับผมนะผมยอมรับว่ามันดีนะครับณ วันที่ถ่ายเนี่ยคือผมเพิ่งจะลองใช้แต่ผมรู้สึกว่า โต๊ะผมเนี่ยจะไม่เห็นคราบชอล์กนะครับเพราะโดยปกติเนี่ยบางทีผมแทงไปบ่อยๆในจุดเดิมๆแบบนี้มันจะเห็นเป็นคราบชอล์กขึ้นมาเลยแต่ตัวเนี้ยผมไม่เห็นอันนี้คือข้อดีของเขานะครับแล้วก็ลูกขาวเนี่ยมันไม่เลอะนะครับเลอะน้อยมากๆซึ่งถ้ามันเลอะเนี่ยครับลูกขาวเวลามันเลอะเวลาเราแทงออกไปปุ๊บมันไปชนเนี่ยโอกาสคลิกมันเกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ยมันแทบไม่มีเลยอันนี้เป็นข้อดีของเขานะครับอย่าง ผมขอเทียบแค่สองตัวแล้วกันนะครับผมจะเทียบ วี สิบ กับ Immortal แล้วกัน คุณภาพเนี่ยไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ระยะการใช้งานผมยังไม่ทราบเพราะว่าอย่าง วี สิบ เนี่ยผมใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับมันลดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยถ้าเทียบในราคานะครับ วี สิบ เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากๆทำให้คนเนี่ย เอื้อมถึงได้น้อยนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Immortal Q ตัวนี้สำหรับผมนะผมว่าทุกคนเอื้อมได้ทุกคนจับได้ทุกคนใช้ได้ทุกคนซื้อได้นะครับเพราะว่าราคาเขามันไม่ได้สูงขนาดนั้น มันแล้วมันดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้แบบยับยับไปเลยใช้ให้มันหนักๆไปเลยนะครับว่าก้อนนึงเนี่ยมันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับแล้วคุณภาพของชอล์กเนี่ยมันจะใช้อ่ามันจะเป็นแบบเนี้ยจนถึงหมดก้อนเลยไหมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมีคนที่เขาใช้มาหมดก้อนพูดกับผมมานะครับว่าคุณภาพเขาไม่เปลี่ยนเลย นะครับงั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมจะลองใช้ให้มันหมดก้อนเลยใช้ให้มันเต็มเหนียวเต็มลำไปเลยนะครับว่าคุณภาพเนี่ยมันจะดีแบบทั้งก้อนเลยไหมแล้วก็ ระยะการใช้งานเนี่ยมันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับอันเดี๋ยวเรา ค่อยมารอดูกันอีกทีหนึ่งผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ส่งชอล์กตัวนี้มาให้ผมได้ใช้นะครับสำหรับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ให้มันยาวๆเลยผมชอบอันนี้ผมชอบโดยส่วนตัวนะครับซึ่งผมมองว่าโอเค happy กับมันเลยหากใครนะครับอยากส่งของมาให้ผมรีวิวนะครับก็ add ไลน์ balltrp นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ balltrp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยจ้า